สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Bravo Trade Academy ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับโค้ชฟิล์มในมุมมองทองคำวันนี้อีกแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อวานมีใครได้เทรดบ้างไหมเอ่ยสำหรับในห้องคอนเฟิร์มสัญญาณเทรด Bravo Telegram ของเรานะคะ เมื่อวานเนี่ยไม่ได้มีสัญญาณเทรดทองให้กับทุกคนนะคะ เนื่องจากเมื่อวานราคาเนี่ยพักตัว sideway นะคะ แล้วก็ไม่มี pattern ที่ชัดเจนนะคะ ส่วนบางแผนเนี่ยที่นักเรียนเราเทรดกันได้เนี่ยมันเป็น pattern ใน time frame เล็กๆนะคะ เป็น checklist ใน time frame เล็กๆ และจะต้องเก็บกำไรอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ จะต้องสามารถรู้นะคะ มีความรู้ที่จะเข้าใจว่าเฮ้ยเข้าตรงนี้จะต้องออกตรงนี้แล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะถือต่อไปได้มากกว่านี้แล้วนะคะ หรือว่าบางแผนเนี่ยระยะ RR เนี่ยไม่คุ้มนั่นเองนะคะ ฟิล์มก็เลยไม่ได้ส่งสัญญาณเทรดให้กับทุกคนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยยังไม่ชัดเจนสักทียังคง sideway ต่อนะคะ เราก็พักก่อนนะคะ อาจจะต้องรอให้อะไรมันชัดเจนมากกว่านี้แล้วค่อยเทรดกันนะคะทุกคน อันนี้เป็นอีกหนึ่ง mindset นะที่ สำคัญมากเลยนะ หลายๆคนหรือว่ามือใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะว่าเฮ้ยทำไมวันนี้ไม่มีแผนเทรดอ่ะ แล้วทำไมนักเรียนถึงเทรดได้ แล้วทำไมโค้ชบอกว่าเฮ้ยตรงนี้มันมีเทคนิคนะ แต่ทำไมไม่ส่งสัญญาณ นั่นแหละนะคะ มันก็เป็นเพราะสาเหตุที่ฟิล์มอธิบายให้กับทุกคนฟังในตอนต้นนะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะพาไปดูด้วยละกันนะคะ ว่าเมื่อวานเนี่ยจริงๆมันมีเทคนิคตรงไหนบ้างนะคะ ที่สามารถที่จะเข้าเทรดได้ แต่ทำไมถึงไม่ส่งนะคะกับอีกอย่างนึงนะคะ ก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องเทรดทุกวันนะ ทุกคนเราเลือกได้ว่าจุดไหนคุ้มเสี่ยงนะคะ จุดไหนมีโอกาส win rate มากกว่าเราถึงจะเข้าเทรด จุดไหนที่เฮ้ยมันค่อนข้างที่จะก้ำกึ่งมากเลย 50-50 อย่างเงี้ยเราสามารถที่จะเลือกไม่เทรดได้นะคะ เพื่อปกป้องเงินทุนของเราเอาไว้นั่นเองนะคะ ทุกคนอันนี้ก็ฝากให้ทุกคนไว้ด้วยนะคะ ยิ่งถ้าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ราคาพักตัวหรือว่า sideway นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปบี้กราฟมากเกินไป ไปเทรดใน time frame เล็กๆ มากเกินไป แล้วถ้าออกไม่ทันเนี่ยนะคะ หรือโดน SL ก็แล้วแต่ในแผนที่มันไม่คุ้มอะนะคะ มันส่งผลเสียมากกว่าผลได้ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าเทรดทุกวันก็ได้นะคะ อ่ะ มาค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวนะคะ วันนี้ฟิล์มจะพาดูกราฟนะคะว่าแผนเนี่ยยังคงเป็นเหมือนเมื่อวานหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะคะแต่ดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะเป็นแผนเดิมกับเมื่อวานเลยนะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยยังไม่ไปไหนเลยนะคะ ยังคงพักตัวอยู่นั่นเองนะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วไปดูกราฟกันเลยค่ะ แน่นอนค่ะ มาเริ่มกันใน time frame day กันก่อนเลยนะคะ time frame day ทุกคนลองดูซิว่าแท่งเทียนของ time frame day เนี่ยเมื่อวานปิดยังไงนะคะ เป็นไปตามที่คาดก็คือราคาเนี่ยทำราคาสูงสุดและราคาต่ำสุดเนี่ยต่ำลงกว่าแท่งก่อนหน้า แล้วก็ปิดสีแดงด้วย ทุกคนจำได้เนาะว่าตั้งแต่แท่งนี้นะคะ ตั้งแต่แท่งเนี้ยอุ้ย แท่งนี้นะคะ ที่เขาปิดแดงนะคะ เมื่อวานเนี่ยก็เลยมีมุมมองว่าเฮ้ยหน้าเทรด sell เนี่ยยังคงได้เปรียบมากกว่า แล้วก็มีโอกาสที่ราคาจะทำ low ที่ต่ำกว่า low ก่อนหน้าด้วย ซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็ทำแล้วเรียบร้อยนะคะทำแล้วเรียบร้อยก็คือราคาเนี่ยค่อยๆที่จะไหลลงมาเรื่อยๆนั่นเองนะคะ แล้วปิดแดงแบบนี้นะคะ แน่นอนวันนี้ก็ยังคงเป็นมุมมองเดิมกับเมื่อวานอยู่ว่ามีโอกาสที่ราคาเนี่ยนะคะจะทำ low ต่ำลงกว่า low เมื่อวานนะคะ แล้วมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะงุ้มตัวลงมาต่อได้นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้นะคะเราลองมาดูกันซิว่าเฮ้ยโค้ชบอกว่าหน้าเทรด sell เนี่ยยังคงได้เปรียบอยู่นะคะ แล้วมีตรงไหนบ้างที่เราจะสามารถเทรด sell ได้ พอมาดูใน time frame 4 ชั่วโมงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจำได้เนาะแผนที่พิมพ์ให้ทุกคนเมื่อวานนะคะ ก็คืออะไร เดี๋ยวขอตีอันนี้ไว้ก่อนนะ อันนี้เป็น demand นะคะ ที่ราคาเนี่ยยังติดอยู่นะคะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังไม่ไปไหนสักทีนะคะ กับ demand อีก2 demand นะคะ ที่เรารอเทรด buy กันอยู่เนี่ย ก็คือโซนแรกนะคะ จะเป็นโซน QM นั่นเองอ่ะโซนแรกเป็น QM นะคะ ราคานะคะอยู่ตั้งแต่ 1703 นะคะ จนถึง 1693 นะคะ โซนนี้นะ โซน QM นะคะ กับอีกโซนหนึ่งนะคะ ที่รับราคาอยู่ด้านล่างนะคะ ถ้าหลุดจาก QM นะ ก็จะมีโซนนี้อีกโซนหนึ่งเป็น demand ที่ชื่อว่า drop base rally นั่นเองนะคะ แต่ <laughs> ทุกคน ราคาเนี่ยมันยังไม่ลงมานะคะ เพราะฉะนั้นแผน buy เนี่ยเรายังคงใช้แผนเดียวกับเมื่อวานอยู่นะคะ ก็คือ QM กับ drop base rally ข้างล่างนะคะ ส่วนถ้าใครจะถามว่า demand เนี้ยยังไงดีล่ะโค้ชเราจะยังคงเทรด buy ได้ไหม ก็เหตุผลเดิมเดียวกับเมื่อวานเลยคือ demand เนี้ยราคาถูกทดสอบไปแล้ว แล้วเริ่มเห็นว่าราคาทำ high ต่ำลงเรื่อยๆ ทุกคนเห็นไหม ต่อให้เป็น high ของเมื่อวานเองเนี่ย ก็ไม่สามารถ ที่จะชนะ high ก่อนหน้าได้ เห็นปะทำ high ต่ำลงเรื่อยๆ แล้วติดอยู่ที่ demand เดิมแบบเนี้ย เพราะฉะนั้น demand เนี้ยฟิล์มมองว่าไม่ค่อยน่าสนใจที่จะเทรด buy สักเท่าไหร่แหละ มีโอกาสที่จะทะลุด้วยซ้ำโอเคไหมพูดอีกทีหนึ่งนะคะ demand นี้ยังรับราคาอยู่ก็จริง แต่ราคาเนี่ยทำ high ต่ำลงมาเรื่อยๆ คือแบบค่อยๆไหลค่อยๆไหลแรงซื้อน้อยนะคะ และ demand นี้ถูกใช้ไปแล้วหลายรอบ เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่า demand เนี้ยไม่ค่อยน่าสนใจแหละในการเทรด buy ถ้าจะ buy นะ ไปรอข้างล่างเลย 2 โซนที่เรายังรออยู่นี่แหละ ทุกคนก็ยังคงรอต่อไปนะคะ ให้น้องลงมานะคะ ถ้าไม่ลงมาก็จะไม่ buy เคลียร์นะ เคลียร์นะ ทีนี้ได้แล้วค่ะ แผน buy เนี่ยเราได้อยู่แล้วนะคะ ส่วนแผน sell นะคะ ก็ยังคงเป็นแผนเดิมกับเมื่อวานอยู่ ถ้าใครจำได้นะคะ แผน sell แผนแรกก็คือ นู่นต้องให้ราคาเนี่ยขึ้นมาทำ new high ก่อน คือแถวแถวนี้ แถวแถว 1745 1750 แถวแถวแนวต้านนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวฟิล์มขอตีแนวต้านไว้ก่อน เพราะว่าทำไมถึงยังมอง sell ได้อยู่ อ่ะ เพราะว่า time frame day เนี่ยยังคงเป็นขาลงอยู่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าราคาไม่หลุด demand นี้ แล้วเด้งขึ้นมาแถวแถวแนวต้าน 1750 เนี่ย ซึ่งมองว่าเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงทีเดียวเนี่ย ราคามาติดอยู่หลายรอบแล้วนะคะ 1750 มองว่าสามารถที่จะ sell ได้ โอเคนะคะ กับอีกแนวต้านหนึ่งนะคะ อีกแนวต้านหนึ่งค่ะ 1740 อ่ะ แนวต้านนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะคะ น่าสนใจเช่นเดียวกัน ยิ่งถ้าเกิดว่ามีอะไรที่มาช่วย confirm อย่างเช่นตอนนี้นะ ถ้าราคาไม่หลุดลงนะคะ มันจะกลายเป็นพฤติกรรมทองค่ะ นี่เป็นไง นี่นะทุกคน ถ้าราคาไม่หลุด demand นี้ แล้วขึ้นมาทำ high ที่สูงกว่า high ก่อนหน้านะคะ เราก็สามารถพิจารณาเทรด sell ได้ ซึ่งแนวต้านแรกก็ 1740 แนวต้านถัดไปก็ 1750 ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าราคาขึ้นมาจริงๆ เราจะต้องรอ confirm สัญญาณกลับตัวก่อนด้วย โอเคไหมคะ ถ้าแรงซื้อโอ้โหมันดันขึ้นมาเยอะมาก อาจจะไปได้ sell แถวๆ 1750 แต่ถ้าขึ้นมาแนวต้านแรก 40 และเริ่มจะไม่ไหวแล้ว เราอาจจะได้ sell ที่ 1740 เลย โอเค อันนี้เป็นแผน sell แผนแรกนะคะ ส่วนอีกแผนหนึ่งค่ะ ทุกคนก็เหมือนเดิมกับเมื่อวาน <laughs> ก็คือถ้าราคาไม่ขึ้นเนี่ยนะ มันจะต้องทำลาย demand นี้ให้ได้ก่อน ถ้าราคายังไม่สามารถทำลาย demand นี้ได้ มันยังมีโอกาสที่จะดันตัวขึ้นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นการ sell เนี่ยก็ถือว่ายังเสี่ยงอยู่นะ ถ้าเกิดว่า sell กลางทางแถวๆนี้นะคะทุกคน และนะคะ ถ้ามันจะลงจริงๆนะ มันจะต้องสร้าง supply ที่แข็งแรงให้เราด้วย ตรงนี้อาจจะทำเป็น base นะคะ จะพักตัวพักตัวแล้ว drop ลงมา การ drop ลงมาเนี่ยขอให้มี imbalance ด้วยนะ โอเค ขอให้ drop ลงมาแบบมี imbalance นะคะ และเราจะรอจังหวะที่ราคาเนี่ยย้อนกลับขึ้นไปที่โซน แล้ว sell จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน จะเป็นประมาณนี้ คือ sell สั้นๆ เพื่อไปหา QM ที่เรารอ buy นั่นเอง ทันไหมทันไหม อันนี้เป็นภาพนะคะที่อยากจะให้เกิดขึ้นในวันนี้ โอเค แต่ถ้าราคา drop ลงมาแล้วมาถึง QM ก่อนล่ะ อันนี้ต่างกันนะทุกคน ถ้าราคา drop ตัวลงมามาถึง QM ก่อน เราจะได้ buy ก่อน โอเค เราจะได้ buy ก่อนนะคะ แล้วถ้าราคาขึ้นมาถึง supply ตรงนี้ อ่ะ อันนี้แหละเป็นจุดที่เราจะเก็บกำไร จุดแรกของจุดที่เรา buy มาจาก QM ต้องเก็บก่อน ถ้า supply นี้ยังมีแรงขายอยู่ มันมีโอกาสที่จะกลับตัวลงมาอีกหนึ่งรอบนะคะ อาจจะลงมาในโซน QM อีกรอบนึงนะคะ ซึ่งถ้าถามว่ากลับลงมาอีกรอบนึงเนี่ยยังสามารถที่จะ buy ได้ไหม buy ได้แต่ แนะนำให้ลดเสี่ยงแหละ เพราะการ ที่มาใช้โซนหลาย ๆ ครั้งเนี่ยนะคะ มันจะยิ่งอ่อนแอลงเรื่อยๆ โอเคไหมคะ อาจจะเป็นภาพนี้แล้วราคาเนี่ยค่อยปรับตัวขึ้นอย่างนี้ก็ได้ นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นภาพที่อยากจะให้เจอในวันนี้นะคะ ทุกคนลองเก็บภาพนี้นะ แล้วก็ลองดูซิว่าราคาเนี่ยจะเป็นไปตามที่เราคาดการณ์กันหรือเปล่านะคะ โอเค แผนเดิมเลยไหมทุกคน แผนเดิมเลยนะ แผนเดิมกับเมื่อวานเลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ราคาเนี่ยยังคงพักตัว sideway อยู่ ถ้าแถวแถวกลางทางกรอบเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าราคายังไม่หลุดไปทางไหนสักทางหนึ่งอ่ะ ขอตีเป็นสี ม่วงแล้วกัน ถ้าราคายังคงวิ่งวนไปวนมา อยู่ในกรอบเนี้ย กรอบที่มัน sideway อยู่เนี่ยนะคะ ไม่ฉีกไปทางใดทางหนึ่งสักที การที่เราจะเล่นในกรอบ sideway ทุกคนอย่าลืม ฟิล์มเคยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเทรด sideway ไปแล้วนะคะ หลักๆคือ 1. ลดเสี่ยงได้ แนะนำให้ลดเสี่ยง เพราะเราไม่รู้จริงๆว่าราคาจะหลุดไปทางไหนและจะหลุดเมื่อไหร่นะคะ 2. กำไรปุ๊บ เก็บ โอเคไหมคะ อาจจะแบบสั้นๆอ่ะ 400-500 จุด เก็บก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปมองว่าเฮ้ยฉันจะถือยาวจากจุดที่มัน sideway อยู่นะคะ อาจจะไม่ work โอเคไหมคะ ถ้าไม่เก็บกำไร ราคาอาจจะลงมาชนกันทุน หรือราคาอาจจะไป SL เลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเล่นในช่วง sideway นะ 2 ข้อหลักๆนะคะ ที่ทุกคนจะต้องจำขึ้นใจ ลดเสี่ยงและบวกปุ๊บเก็บนะคะ บวกแล้วพอใจและเก็บก่อน โอเคนะคะทุกคนอ่ะทุกคนได้แผนในวันนี้ไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาเรียนรู้กันบ้างดีกว่า เรามาเรียนรู้จากอดีตกันบ้างนะคะฟิล์มจะขอพาทุกคนนะคะ ย้อนไปถึงเมื่อวานในจุดที่ฟิล์มบอกว่าเฮ้ยนักเรียนเราอะ สามารถเทรดทำกำไรได้ มันคือจุดไหนนะคะอ่ะมาดูกันนะคะ จุดแรกเลยนะคะ คือจุดนี้ค่ะ จุด sell นะคะ ช็อตนี้ นี่ช็อตนี้ที่ราคาเนี่ยยก low ยก high ขึ้นมานะคะ แต่ราคาไม่ไปต่อ จริงๆเนี่ยมันควรจะมาถึงตรงนี้แล้วยก low ยก high ขึ้นต่อใช่ไหม ไม่ค่ะ ราคา drop ตัวลงมาทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้า เพราะฉะนั้นแน่นอนตอนนี้เราได้ QM zone นะคะ ซึ่งนักเรียนของเราเนี่ยหลายๆคนก็ได้ sell มาจากแถวๆนี้นะคะ เป็นโซน QM นั่นเอง เป๊ะมากนะคะ เดี๋ยวขอวางให้เป๊ะก่อน นี่ นะคะ QM นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นนักเรียนหรือใครได้ไปเรียนใน I am Trader 100% เนี่ย โอ้โห QM เนี่ยเป็นอะไรที่ทำเงินได้จริงๆ เห็นไหม แล้วหลายๆคนที่ต่อให้ไม่ได้เป็นนักเรียนเอง แต่เขาได้ผ่าน I am Trader 100% นะคะ เขาเข้าใจ QM นะคะ แล้วสามารถที่จะเทรดได้ด้วยนะคะ ก็คือกำไรสวยมากๆเลยนะคะ เนี่ยจุดนี้ก็เป็นจุดแรกนะคะ ที่สามารถที่จะเทรดได้นั่นเองนะคะ แต่ทำไมไม่มีสัญญาณเทรดอ่ะ เพราะราคาถูกดันมาจาก demand ทุกคนลองดู เห็นไหม ราคาถูกดันมาจาก demand มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นโซนนี้นะคะ ก็เลยไม่ได้ส่งสัญญาณเทรดให้ทุกคนนั่นเอง รวมถึงตอนที่ราคามาถึงเนี่ยนะคะ ไม่ทัน <laughs> บอกตามตรงว่าไม่ทันนะคะ เพราะมันแตะแค่ขอบโซนแล้วไปเลยนะคะ ส่งสัญญาณเทรดให้ไม่ทันจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเข้าใจจุดนี้นะคะ สามารถตัดสินใจเข้าเทรดได้เอง ก็จะสามารถทำกำไรได้ โอเค ทีนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ ที่นักเรียนเราเทรดกันได้เนี่ย มันคือจุดไหนนะคะ มันคือจุดนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะคะของ Bravo ก็คือพฤติกรรมทองย้ำ high นั่นเอง เห็นไหม ย้ำ high ทำ low ต่ำลง ตรงนี้มี demand นะคะ ตรงนี้มี demand นะคะ นักเรียนเราเนี่ย buy กันขึ้นมานะคะ ก็เก็บกำไรกันไปสั้นๆนะ สั้นๆ ซึ่งแผนนี้ไม่ได้ส่งเพราะ ไม่คุ้มนะคะ เก็บกำไรได้แค่ประมาณ 500 จุดนะคะ ระยะ SL เนี่ย ปกติที่ฟิล์มส่งก็คือ 800 ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย RR มันไม่ถึงนะคะ RR ไม่ถึง แล้วราคาเนี่ยคือทำ high low ต่ำลง ต่ำลง ต่ำลงมาเรื่อยๆ การที่เราจะ buy เนี่ยเสี่ยงมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ส่งสัญญาณเทรดให้กับทุกคนนั่นเองนะคะอ่ะทุกคนน่าจะ get แล้วก็เข้าใจนะคะ ทีนี้พอเราดูของเมื่อวานกันไปแล้วนะคะ ฟิล์มอยากจะพาทุกคนย้อนมาดูอันนี้จังเลย รู้จักเดจาวูปะ <laughs> อันนี้นะคะเป็นจุดที่ฟิล์มอะพานักเรียนดูตั้งแต่ตอนที่มันลงมาที่ 1680 และย้อนไปนะ ทุกคนย้อนไปนะ นี่ย้อนมาถึง ตรงนี้ค่ะ ปี 2021 นะคะ เดี๋ยวขอตัดกราฟก่อนนะ ตัดกราฟนะคะทุกคน ตุ๊ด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 นี่ ชึบ ย้อนอดีตนะคะ ย้อนเวลาพาหาโกะ <laughs> จุดนี้นะคะ เป็นจุดที่ฟิล์มได้แคปภาพเนาะที่ไลฟ์วางแผนเทรดทองให้นักเรียนนะคะ แล้วก็โพสต์ไปรู้สึกจะเมื่อวันศุกร์นะคะว่า เฮ้ย ภาพเนี่ยมันเหมือนเดจาวูเลยนะคะ ภาพเมื่อปี 2021 เอ้ย 2021 นะคะ กับภาพกราฟปัจจุบันอะทำไมมันเหมือนกันขนาดนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูอ่ะฟิล์มพาดูนะคะ จังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่ราคาเนี่ยลงมา test ที่แนวรับ 1680 เหมือนกัน แล้วทุกคนลองดูนะว่าทรงมันอะเหมือนกันเลยเนี่ย เป็นเทรนขาลงมาเรื่อยๆ แต่มาถึงแนวรับที่สำคัญ 1680 ราคามี demand ดันตัวขึ้นมา พาไปดูใน time frame 4 ชั่วโมงก่อน นี่นะ ราคามี demand ดันตัวขึ้นมาทำ high ชนะ high ก่อนหน้า เห็นไหม เหมือนเลยทำ high ชนะ high ก่อนหน้าได้ เรารออะไรคะ เรารอ QM แต่ราคาลงไม่ถึงค่ะ ราคาย่อน้อย แล้วไปต่อ จังหวะนี้ถ้าเกิดว่าใครเข้าใจนะ 1710 เนี่ยจะได้ buy มา จริงๆ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วอ่ะก็รอ buy เหมือนกันที่ 1710 แต่ราคาลงไม่ถึง ราคาลงถึงแค่ 1713 เองมั้ง ย่อน้อยกว่านี้อีก แล้วก็ไปเลยนะคะ ขึ้นทำ new high และราคาไปหยุดอยู่ที่ 1740 ปัจจุบันก็เหมือนกัน เห็นไหมราคาไปหยุดอยู่ที่ 1740 แล้วไม่ขึ้นต่อ ม้วนตัวกลับลงมา แล้วทุกคนรอดูนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวฟิล์มจะ run กราฟตรุดตรุดตรุดนี่เกิดอะไรขึ้นคะ drop ตัวลงมาค่ะ ไปไหน drop ตัวไปไหน QM ยังอยู่นะ QM ยังอยู่นะ กลางมาปุ๊บ QM อยู่ไหนจ๊ะ ฮัลโหล QM อยู่นี่จ้า ตีไว้ ตีไว้ นี่ QM ลองดูนะว่าราคาจะ action กับ QM ยังไง ปั๊บ มาแล้ว เข้าโซนแล้ว โอ้โห เธอเห็นเหมือนฉันเห็นหรือเปล่า B1 ยังไง new high ไหม new high new high ไหม new high ไหม new high ไหม นี่ทำ high เท่าเดิมแล้วนะ ทำ high พอๆเดิม new high เรียบร้อย new high เรียบร้อย แล้วราคาเนี่ยขึ้นไปถึง 1750 อยากรู้ใช่ไหมไปไงต่อ นี่ ยืน 50 ไม่ได้ ยืน 50 ไม่ได้ ยังไง เหมือนจะพยายามยืน พยายามยืน แต่ไม่ยืน พยายามยืน ยังไง sideway ดูนะ sideway นะ ลุ้นไหมลุ้นไหม นี่ กลับมายืน 40 ไม่ได้ เห็นไหมคะ กลับมายืน 40 ไม่ได้ ชัดเจนมาก ยังไงต่อ ตึ๊ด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 โห sideway หนักมาก sideway หนักจริง แล้ว drop ตัวลง ทุกคนลองดู ลงมาที่ 1680 อีกครั้งหนึ่ง ลงมาที่ 1680 อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ไปเลย จบรอบ พุ่งเลยนะคะ อยากดูต่อไหม ทุกคนลองดู ดูว่าราคาไปยังไง เห็นไหม ไปแล้ว ไปแล้ว เรียบร้อย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นจุดที่ฟิล์มอยากจะชี้ให้ทุกคนเห็นนะคะ มันมีโอกาสเหมือนกันที่ราคาเนี่ยจะเป็นเดจาวูคือทำ pattern เดิมอะนะคะ คือขึ้นมาติด 40 ใช่ไหม ตอนนี้ราคากำลังย่อลงมาเหมือนปัจจุบันเลย เรารอ buy อยู่ที่ QM เรารอ buy ที่ QM นะ ต่างกันนิดเดียวคือของอดีตเนี่ยราคาลงมาตรงๆ แต่ปัจจุบันเนี่ยราคาทำ high low ต่ำลงมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องรอ confirm ให้ดีนะคะ แต่ถามว่า QM เนี้ยยังคงเทรดได้ไหม ยังคงเทรดได้อยู่ เพราะอย่าลืมว่าเรามีอีกอย่างหนึ่งที่ช่วย confirm จาก time frame week ที่ราคาปิด bullish reversal โอเค เพราะฉะนั้นยังมีโอกาสที่ราคาจะขึ้นได้อยู่นะคะเนี่ยแหละก็เป็นสิ่งที่อยากชี้ให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยขึ้นไปที่ 1750 ถ้ายืนไม่ได้มันจะลงมาอีกรอบหนึ่งจำไว้ให้ดีนะคะอ่ะโอเค พาย้อนเวลาหาโกะเท่านี้ละกันนะคะ แล้วก็แผนเทรดของวันนี้นะคะ ก็ยังเป็นแผนเทรดเหมือนของเมื่อวานอยู่นั่นแหละนะคะ ทุกคนอ่ะกลับมาที่กราฟปัจจุบันนี่นะคะกราฟปัจจุบันหน้าตาเป็นแบบนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่านะคะว่าราคาเนี่ยจะเป็นเหมือนกับอดีตหรือเปล่า หรือครั้งนี้ราคาจะขึ้นไป 50 ก่อนไหม แล้วค่อย drop ตัวลงมานะคะ หรือจะ drop มาเลยมาที่ QM ก่อน แล้วค่อยขึ้นไปนะคะ มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้หมดนะคะ โอเค แต่ที่สำคัญก็คือแผนของเราแล้วก็กรอบโซนที่เรารอเทรดอยู่ ถ้าราคายังมาไม่ถึง ก็อย่าเพิ่งเทรด รอ รอให้เป็นนะคะอะไรนะรอให้เป็นเย็นให้พอใช่ไหมคะทุกคนนั่นแหละคำพูดเนี้ยจริงมากนะคะจริงมากๆเลยนะคะไม่ต้องไปเสียดายถ้าเฮ้ยวันนี้เรายังไม่ได้เทรดนะคะ กราฟเนี่ยมันวิ่งทุกวันนะคะทุกคนถ้าวันนี้ไม่ได้เทรดอ่ะพรุ่งนี้อาจจะได้เทรดถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้เทรด วันต่อไปก็ได้เทรดถ้าสัปดาห์นี้ไม่ได้เทรดเลยสัปดาห์หน้าค่อยเทรดก็ได้บางทีเนี่ยเราไม่ต้องไปกดดัน ตัวเองมากจนเกินไปอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะแชร์ทุกคนเหมือนกันนะเพราะว่าฟิล์มเคยเป็นมาก่อน กดดันตัวเองมากเกินไปแบบเราตั้งเป้าหมายไว้ใช่ไหมวันหนึ่งเนี่ยฉันจะต้องได้กำไร 5% 5% 5% ถ้าวันไหนไม่ได้นะโอ้โหไม่ได้ละกดดันตัวเองบางวันได้ 3% ไม่พอว่ะฉันจะต้องหาจุดหาอะไรก็ได้อะมาเข้าเทรดสักหน่อยเถอะบางทีไม่ได้มีเทคนิคหรือรู้นะว่าจุดนั้นนะเสี่ยง แต่เรายังมีความรู้สึกที่ขาดแคลนว่าเฮ้ยยังขาดอีกตั้ง 2% แล้วเราบี้กราฟโอ้โหทีนี้ทุกคนจะบอกเลยว่าแทนที่เราจะได้ 3% เรากลับไปเท่าทุนหรือบางทีกลับไปติดลบด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยทุกคนต้องระวัง ทุกคน ให้ทุกคนแบบชิวๆอ่ะชิวๆถ้ากราฟมันไม่ได้ถ้าเกิดมันไม่เข้าเทคนิคก็อย่าไปบี้มากเกินไปถ้าเราบี้มากเกินไปเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกการขาดแคลนมันจะเกิดขึ้น โอเคไหมคะรู้สึกขาดแคลนเมื่อไหร่เราเอาอารมณ์ไปร่วมกับกราฟแน่นอนนะคะแล้วหลังจากนั้นอ่ะ เราจะไม่ได้เทรดตามเทคนิคแหละทุกคนลองสังเกตตัวเองดูนะปล่อยวางค่ะชิวๆถ้าราคาไม่มาก็ชิวๆไปก่อน นะคะไปหาอะไรทำให้มันสบายใจนะคะไปดูหนังไปฟังเพลงหรือใครทำงานประจำอ่ะก็ไปทำงานประจำแล้วก็ตั้ง alert ไว้ถ้าราคามันยังมาไม่ถึง ก็ชิวๆไปก่อนนะคะอย่าไปกดดันอย่าไปนั่งเฝ้ากราฟเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาเราไม่สามารถที่จะสั่งกราฟให้มันมาในจุดที่เราต้องการได้โอเคไหมทุกคนถ้ามันไม่มามันก็ไม่มา <laughs> นะคะเราก็รอต่อไปอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง mindset ที่ฟิล์มอยากจะฝากให้กับทุกคนในวันนี้นะคะ สุดท้ายค่ะถ้าเกิดว่าชอบคลิปมุมมองทองคำแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะคะอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากนะคะตอนนี้ Bravo เรามีเว็บไซต์แล้วนะคะทุกคนอยากให้ทุกคนเนี่ยลองเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราสักหน่อยนะคะเว็บไซต์เนี่ยหน้าตาสวยงามแล้วก็มีทุกอย่างครบเลยนะคะทุกคนหาอะไรอยู่ในนั้นนะมีหมดนะคะทั้งไลฟ์วิดีโอไลฟ์นะคะวางแผนเทรดนะคะมีบทวิเคราะห์ทั้งน้ำมันทั้งทองคำนะคะสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะสามารถเข้าไปดูได้นะคะสินค้าต่างๆนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะซื้อเสื้อซื้อแก้วน้ำซื้อกระเป๋านู่นนั่นนี่นะคะเรามีสินค้าเยอะแยะมากทุกคนลองไปดูในเว็บไซต์ของเราได้นะคะแล้วก็ข่าวสารต่างๆความรู้ต่างๆคอนเทนต์ต่างๆที่เป็นความรู้ดีๆเนี่ยที่เคยลงไปในหน้าเฟซเนี่ยถ้าเกิดว่าเฮ้ยไปดูใน Facebook เนี่ยเราอาจจะหายากใช่ไหมลองไปดูในเว็บไซต์ได้นะคะรวบรวมไว้หมดแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวพิมจะใส่ลิงก์เว็บไซต์ไว้ใน description ละกันนะคะทุกคนสามารถที่จะเข้าไปดูเข้าไปลองเล่นในเว็บไซต์ของเราได้นะคะหน้าตาสะสวยนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย